เท่ากับไปขี่รถเก่งโอเคประเดี๋ยวเอาอันะไรก็ไปด้สบายดีไหสบายดีได้อันสบายดีสะพอนไปเอาหนุนไปหน้าไหนหน้ามาสเตอร์ ับสั่หน้วกระดานเพื่อความหนุกเสือหาสั่งโอ้ยรถจักรพรรดิเทาขิดเสือบอกอิดกินเสือบอกัดฮะสามโมงเออสามโมงแรงสามโมงแรงเออ nếu mắn thao để về yêu lều không sáng hôm lẽ anh không lều nha đó, đó. Đó rồi ห you know, ั่าตะลังเล่าเราหั่นห่าชอบเอยไปเหยียบไก่แล้วไปหน่อยก็ห่าชอบมาเอามามาเอาหนุ่นแล้วเด้อจันายว่าเจ้าของบ่เห็นฉันดนาก็เลยเอิอนบอก S <S อยู่เราเอาโลดเราอะอยู่เพื่อนพอแล้วเออะ้นขึ้นจ่อมานนูนเดินคือนี่เจะพอจไป,ป,ปนนหยัดเชิญนอนจาพอจะไปหยัดเชิญนอนให้ลูกเคยมาป้ง่หยดเชิญนอนโอ้ยเห็ดค่อยๆเน มันจะขาดแล้วมันจะปิ้วฮะก็บอกปิว้วถูทางแล้วเลี้ยวเลีวไหลลาไวบไหลบนกับนี้กับจับเกย์ีีบ๊ะชื่อน้ำเรานผสมหนึ่งกะซื้อก็ได้แล้วเราตักขายอยู่กะสอบเท่าไรกรีบ๊ะนี่ตักขายได้เหรอวะกะสอบเท่าไรกีบ๊ะนี่ ฮะบืงข้อใจเบืงข้อธขายบอสี่เบนชอบอะไรชอบซ้อมชิปหนึ่งเยชอบหนึ่งว่าเมื่อใจพุ่นเฮ่อเขาไปยอมอะไรเงนชื่อกเงินใจ้ร้เลยเงินคอยบุท่มาได้เมื่อใครจะเอานหยเจ้าโอ้ได้ปะ โอ้ยนั่นสดบริสุทธิ์มันจะดีเลยไปเวลาจะมาเอาสักเอาโลดคนมาจ่ายเองหรอกเออเวลาจะมาจ่ายบ่เะไปเอาเงินนั้นจ้ามาจ่ายเมื่อหอดพอดีอะไรอ่าจะหาทางยักมาอีงไงโอ้ยบัดอะไรพุนมือใหม่พุนค่อยมาอ่าแบกตัวนี้กันบอกแล้วค่อยแบ๊กไม่ได้เลยแบ๊กเลยมันนักไดยอ่าเดี๋ยวค่อยแบกเอง นี่เดอผัวขอยชีแบกขี้แบะไปใช้พุนพักมีแต่ขีแบกมันเออมีแต่ขี้แบะแล้วแบกเราเราตกขายตลอดเงนโอนได้ไหมด้ว่ะมมีบัญชีเนาะหอยเรื่องือเงินเดมากนี่จะมเงินโอนไปอุ่นพอมาจ่ายบัตมาบัตร าเลเ่บาอ่อลอ้วนไปบ่อฟืนอกมกไปเอานุ่นให้ป้าแล้วพี่น้องเฮ้เป่าวิโมปีบ่อ่าวตัวนั้นตัวเป็นข้นเทิงแท้บ่อาิปินตัวขาดเป็นขึ้นเทิงโกโกยลมพันจึงน้อยนีพี่น้องตอนนี้เรากำลังมาเทือนเลยเนาะเดี๋ยวหอเอาอันอันนี้ไปลงก่อนเนาะ อพี่น้องหลังจากเขามาแต่มาแต่คนยิวแล้วกันคนนุ่นยิ้งอะไรเขาก็สีเห็ดเตาด้วยอันทอวิดขีเนาะทอ,ทอ,ท,อทออันนี้เนาะฮาจะเอามาจูดจุดฐานใส่เนาะมีชองอันเนาะอันหนึ่งอยู่ผมไปพี่น้องว่าสี จุดได้ป่ถ้าเสรเตาด้วย่อ,อน,นี่แหละป่ะป่ะนี่แหละมันที่เราเอาขึ้นมาใหม่นะพี่น้องอันนี้ตัวใหม่เด้ตัวเก่าคล้ายเบิร์ละพี่น้องเอ้นะเตาถ่านของเฮากะเดี๋ยวเสิ็เตาถ่านใส่อัน,ออน,นี่เนาะแล้วก็ใช่ด ลวกสีอ้อมอ้อมทางข้างอีกลวกสีเอาดินมาถอกใส่ไปนี่เอาดินมาถอ,อกใส่นเานา,เาออนะไปเดี๋ยวเอาลงก่อนเนาะเอาลงพอดีเอาได้พี่หน่อยกีบ้าเฮาซื้อสอบสามสิบที่มาใส่พุ่นนันพักเออพี่หนอนะ่อย เดี๋ยวครับไปไหนก่อนฮ้าเสียวมาซึ่งเลยเนาะฮ้าเสียาลงส่วนสะพอนก็อยู่ใส่บาทกอนเนาะพอดีว่ามีผ้าไปตักบาทเทโวเนาะ ตักบาตเทโวก็คือเป็นไปตักบาดแบบว่าเป็นไปปฏิบัติธรรมมาได้บนหนึ่งเลยกะตอนเช้าๆมาก,กะ็เดินใสบน่บิณฑบาตนั่นแหละหรอกพี่น้องประมาณนี้แหละสปอนก็เลยใส่อยู่บ้านปะมาพี่น้องเอาสิเอาลงก่อนเนาะเอาลงผูเดียวอันนี้ก็เอามาผูเดียวสินะคุ เขาพุ่นลงก่อนต่อมาลเลยค่ะเขียวผามันโคตรหนักเลยนะครับผา,า,ามันนักแห้งดีบ่อย มันหนักกว่าหนักกว่าท่อมันอีกแข็งมันอีกพี่เราเว้ยขันบนดีนี่ถึงว่นนี้ปิดปากเตาวันนี้เนาะ Terus nyok kedai lebah. ลมนียเละแตะพี่น้องตูดนักเลยบอกแปดสบกร่อยลง nặng nho nặng, nặng đấy, nặng เดี๋ยวเาขากระสายเสาะคางเลยกัสซีเอาลังกัะสายมาใส่